นี่ไปนู่นแล้วอะ
มาแล้ว
โอเค ครบ ก็ทำการกลับที่ เขาเรียกอะไรนะ Castle
ปราสาท
on the Sea เรียกกันง่ายๆก็เกาะกลางนะ โอเค พอมาถึงเกาะกลางแล้วก็ไปเลย
ไป
คุยกับตัวแมวนี่นะ
ไหนหรืออ่าน
Elite Hunter นะ เริ่มทำ quest แน่นอน ตัวแมวนี้มันจะบอกเรานะว่าไอตัว Elite อยู่ที่เกาะไหนนะ ต้องดูดีๆนะ โอเค ไปเลย ไปเอาดาบฟรีชื่อว่าดาบเลยนะ Yama ปะ
เอออย่ามาอย่ามา
Yama โอเค
เอ้ยเดี๋ยวผิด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 
เข้าประตู โลเยเด้
ผิดประตูผิดประตู
ประตูเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาฝั่งนี้
เกือบเท เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว
ประตูนี้ก็สำหรับคนที่ตีบอสแอดมินแล้วเท่านั้นนะถึงจะว่าได้ ก็เดี๋ยวบอสแอดมินก็ไปดูคลิปที่จะทำไปเลย
สลับ
วิธีการตีบอสแอดมินนะ ก็วิ่งมานี่เลยมาพอว่ามาที่เกาะไฮด้านะ ด้านบนบอสนี่มาตรงน้ำตก
ลงน้ำตกหยิบ
ลงน้ำตกใช่
ไอ ประตู
ประตูอยู่หลังน้ำตกโอเค
ใช่ป่ะเออใช่นะ
แล้วก็ทำการพังประตูเข้าไป โอเคใช้ skill ระเบิดที่อะไรก็ได้พังประตูเข้าไป
อยู่รายได้ก็ได้ที่มันเป็นวงกว้างไง แล้วก็เคลียร์มอนให้หมดเอ้ยเคลียร์มอนให้หมดก่อน
เคลียร์มอนให้หมด โอเคเคลียร์มอนให้หมดเรียบร้อยแล้วก็ทำการ ดึงดาบ อึบ
กดรัวๆเลย
อึบ อึบ อึบ
ถึงแม้ว่ามันจะมีนั่นให้อ่านอยู่อะแต่
ขยับอย่างนี้สิ ขยับอย่างนี้สิ
ขี้เกียจ
กดว่าคำศัพท์ด้านบนทายเกณฑ์ อึบ อึบ อึบโอเคเรียบร้อย ได้มาแล้วดาบ Yama ถ้าเรายังไม่ได้ทำ quest quest อะไรนะ quest ตัวเมื่อกี้นะเวลาเรามาดึงเราจะโดนคำสาปตายนี่ได้มาแล้วดาบ Yama ดาบฟรีโลก3ก็เก็บมาให้ครบ400แล้วก็ไปรวมเป็น2ดาบ double โอเด้งใช่ไหม นี่ ส่วนดาบนี้ก็มี นี่ดาบทิสิตะนี่ก็มี quest ลับบอกนะนี่ดาบนี้ก็เป็น quest ลับเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูในช่องได้เลยอีกคลิปหนึ่ง โอเคก็วันนี้ก็มากับน้องไปนะมาช่วยกันทำ quest นี่
เอาไปเนาะ
เยอะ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 มี2ดาบ น้องไปน้องไปโอเค ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า ด้านบนจะมี monster Dragon Crew Archer อยู่นะนี่จุด Elite เกิดจะอยู่ด้านล่างนี้ หน้าชนกับน้ำเลย โอเคสำเร็จ quest เราก็ทำการกลับไปเลย
ตายนะตายนะ
บอส
เกือบแน่มาแล้วมาแล้ว
อย่าอย่าอย่าไม่ได้ใจเมื่อกี้
Elit นะอยู่เกาะต้นไม้ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ทางขวาของ ท่าเรือ
ใส่
ก็อีกหนึ่งจุดนะอยู่ตรงต้นไม้กล้วยนะอยู่เกาะต้นไม้ อยู่ทางขวาของท่าเรือนะเกาะแรกเลย monster Elit ก็อยู่ตรงนี้นะหน้าลานประลองเกาะไฮด้านะ ตรงนี้เลย ทางขวาติดกับภูเขานี่ติดแม่น้ำ โอเคนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะตัว Elite เดโบร ออกมาทางคาเฟ่เลี้ยวซ้ายมาวิ่งมาตามถนนเลยมาป่าเห็ดนี่อยู่ข้างบนนี้ อาคิก็เห็นเลย โอเคไดโบ Elite นะก็จะอยู่นี่อีกหนึ่งจุดนะ อยู่ข้างบนภูเขา ทางเข้าเกาะมาเลยตรงนั้นเป็นท่าเรือนี่ คาเฟ่อยู่ตรงนู้น วิ่งมาจากคาเฟ่นี่จะอยู่ข้างบนภูเขานี่ โอเคตรงนี้ก็เป็นจุด Elite อีกหนึ่งจุดนะ หลัง โดนนคานูนะแล้วก็ อยู่ข้างบนนี่ ถ้ามาทางจากด้านบนนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เลย ตัว monster กระบองนะนี่ข้ามมาทางนี้เลย อยู่ด้านล่างนี่หนึ่งจุด ตัว Elite โอเค
ปิดแชร์ดีกว่าปิงจะ
Elite อีกหนึ่งจุดก็คือออกมาจากคาเฟ่นะมาทางนี้เลยขึ้นบนเขามา อยู่ทางขวาเป็นเรือโจรสลัดนี่ขึ้นมาข้างบนนี่เลย อยู่ลานกว้างนี่เกิดอีกหนึ่งตัว โอเคเจอเออร์บานแล้ว
แม่งไม่กรอบแล้ว
ปรวิตมาไหมวะ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะเรือโบร แล้วก็ทางขวาอีกหนึ่งตัวนะอยู่ทางโซนเดียวกัน ตรงต้นน้ำตกฝั่งนู้นฮะว่าครบ